ไปเกี่ยวเขาเฮ็ดชั่วโมงเดียวกันแล้ว อู้ท่านผู้ชมไม้แต่ละไม้นี่สุดยอดเลยน่ะเบิ่งคักๆท่านผู้ชมบ่แม่นต่างประเทศเด้อนี่คือประเทศลาวเฮานี่แหละแต่ว่าทางอันชาวบ้านเพิ่นบอกว่าในหม้องนี้แต่ละปีนี่ <laughs> บ่แม่นว่าอันเอิ้นว่าหยังก็น้ำหมอกหัวช้างบ่แม่นเด้อเป็นฮอดพุ่นแหละท่านผู้ชมเอิ้นว่าสโนว์หรือว่าหิมะตกพุ่นแหละอันความหนาวเย็นนั่นน่ะอ่าอยู่ประมาณลบลบสองหาหาลบห้าองศามีความเป็นไปได้เพราะว่าเฮามาฮอดอยู่หม้องนี้แล้วก็ในระยะของเดือนนี้ต้องบอกเลยว่าสิ่งที่ชาวบ้านบอกกันมีความเป็นไปได้หลายและอีกอย่างหนึ่งเนาะแก่งแต่ละแก่งถ้าหากว่าเฮาโอกาสมื้อหน้าเราสามารถที่จะเอาเรือคายักมาลองแก่งแต่ละแก่งนี่โอ้มัน <laughs> แต่ตอนนี้ต้องต้องหาสิ่งที่เฮาอยากพ้อแล้วบัดนี้ <laughs> ขาดอย่างเดียว ฝีมือมีอุปกรณ์ดีเนาะแล้วก็หมู่เพื่อนทุกคนมีความคาดหวังสูงเหลืออย่างเดียวท่านผู้ชมอืมโชค <laughs> เบิ่งต่อไปเด้อ ยอดท่านผู้ชม ในมื้อนี้ข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าท่านผู้ชมได้เห็นหลายๆมิติเนาะของการเดินทางมาของพวกเราในมื้อนี้เนาะ นอกจากท่านผู้ชมได้เห็นสายน้ำแล้วก็แก่งหินต่างๆแล้วท่านผู้ชมเห็นก้อนหิน ก้อนหินแต่ละก้อนที่มันเรียงรายลงมาในปัจจุบันนี้ท่านเห็นในนี่เนาะ สิมีความสวยงามในความแตกต่างหินแต่ละก้อน บางก้อนก็กลมบางก้อนเป็นสี่เหลี่ยมบางก้อนก็เป็นเก้าเหลี่ยมหกเหลี่ยมสิบสองเหลี่ยมเนาะมีความแตกต่างกันไป และก็หลายๆสีหลากหลายสีมันจะเป็นสีขาวเนาะสีเทาสีแดง และก็สีน้ำตาล เพราะฉะนั้นสร้างความประทับใจให้กับทีมงานของเขานี่ได้หลายเลยทีเดียว และก็อีกอย่างหนึ่งเนาะจะเห็นท่านผู้ชมเห็นว่าข้างหลังเนาะเบื้องหน้าของข้าพเจ้านี่ก็อ่ะนำมาท่านผู้ชมนำมา เนาะถ้าหากว่า เขาสังเกตที่ดีถ้าเขาสังเกตที่ดีจะเห็นว่าแต่ละก้อนเนาะที่วางอยู่ตาม ตามแคมหรือว่าตามหิมห้วยไปนี่ สิมีความหลักลันลงไปหลักลันลงไปที่มีความสวยงามเฉพาะโตอย่างก้อนนี้เนาะก็เป็นกลมๆนะและอีกก้อนนั่นเนาะก็เป็นสี่เหลี่ยมหกเหลี่ยมเนี่ยนี่แหละคือว่าถ้าหากว่าเราได้เดินทางมาแล้วเราได้สังเกตเนาะบ่เพียงแต่ว่าเราต้องแบบ ลองน้ำอย่างเดียวแต่ว่าสังเกตอ้อมโตที่เราเดินทางมาเนี่ยก็สามารถที่จะ เติมเต็มเนาะเกินว่าความสุขของการท่องเที่ยวได้แล้ว ขาดอย่างเดียวท่านผู้ชมตอนนี้คือขาดในเรื่องของเพิ่นว่า Amazing ที่มีที่มันแบบหลากหลายกว่านี้แต่ถามว่าที่เฮามานี่ Amazing หรือยัง Amazing แล้วแต่ว่ายังบ่ฮอดแบบจุดไคลแม็กซ์ <laughs> ที่เฮาต้องการเนาะก็ต้องคองคอยและติดตามต่อไป สนับสนุนการเดินทางโดย